บรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
อืมบรรยากาศดีเนาะ
อันนี้ด้านหลังมหาวิทยาลัยครับ
อืม
เป็นท้องทุ่งบรรยากาศดีมาก ที่กั้นเนี่ยไม่มีอะไรนะทุบได้เลยเพราะเป็นไม้อัด ห้องเขากั้นป่ะ
ทำไมมอง
มันโอเคมากเลย และชื่ออาคารก็ดีมากเลยนะรวมใจ ย่อมาจากรวมใจชาวมุกดาหาร
2557
มีเสาธงทุกอย่างมันพร้อมอยู่แล้ว มีทั้งห้องเรียนห้องสำนักงาน ห้องน้ำ ห้องพักห้องรับแขก มีลาน ก็ภูมิทัศน์อะไรก็โอเคหมด ตอนนี้ก็อยู่ที่การขับเคลื่อนแล้วมาแต่งเติมนิดหน่อยแค่นั้นเอง ก็วันนี้ก็ถือว่ามา เขาเรียกอะไรมาดูและสถานที่แล้วก็เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน เรื่องของการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษาในพื้นที่มุกดาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างแท้จริงในระยะเวลาใกล้นี้ สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้ต้องเตรียม เรื่องของสถานที่อาคารเรียนนะครับและห้องเรียน ซึ่งมันมีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วล่ะเพียงแต่มาเติมอีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองก็สมบูรณ์ เรื่องของหลักสูตรซึ่งต้อง อาศัยทางมหาวิทยาลัยนะครับ ทางมทร.ธัญบุรีเนี่ยในการที่จะ ทำหลักสูตรให้สอดรับกับ พื้นที่ของมุกดาหารนะครับเรื่องของการเตรียมบุคลากร ทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ต่างๆเนี่ยในหลักสูตรที่เราจะจัดเนี่ย ตอนนี้มีอยู่แล้วเพียงแต่จัดคนมาลงพื้นที่เท่านั้นเอง แล้วก็บุคลากรที่ได้สนับสนุนเช่นเจ้าที่ธุรการหรือแม้กระทั่งรปภ.รักษาความปลอดภัยคนดูแลความสะอาดอะไรเงี้ยก็คงจะต้องจัดคนมาดูแลสถานที่ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของภูมิทัศน์ต่างๆเรื่องของการสร้างบรรยากาศซึ่งบรรยากาศดีอยู่แล้วล่ะตัดหญ้านิดหน่อยปรับแต่งนิดหน่อยก็คงจะ ทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมันมีคุณภาพและก็มีบรรยากาศ สุดท้ายก็คือการดำรงความมีส่วนร่วมและการประชาสัมพันธ์ให้คนในพื้นที่เนี่ย ได้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาในระดับอุดมศึกษาแล้วก็ลุกขึ้นมาช่วยกันในการที่จะพัฒนาการศึกษาระดับอุดมศึกษาของพื้นที่มุกดาหารครับ
บรรยากาศ